วัดศรีอุดมวงศ์บ้านน้อยนาตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนำบุตรหลานเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนโครงการปิดเทอมเสริมธรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมสิ้นสุดโครงการ ยี่สิบแปด เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดรับสมัครบรรพชาและอุปสมบทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพบูชาผ้าไตรไตรละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเจ้าภาพทุนการศึกษาทุนละ สามพันห้าร้อย บาทเจ้าภาพภัตตาหารน้ำดื่มน้ำปานะหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาท่านสามารถติดตามข่าวสารและรายละเอียดได้ที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เฟซบุ๊ก วัดศรีอุดมวงศ์และช่อง YouTube วัดศรีอุดมวงศ์ Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระครูอุดมวรานุวัฒน์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด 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 ชื่อบัญชีพระครูอุดมวรานุวัฒน์ร่วมนำบุตรหลานเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่